เกิดอะไรขึ้น อุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวถึงช่างแต่งหน้าซีเกมแบบนี้ เคลื่อนไหวแบบใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ขู่สู้คนเด้อครับเด้อ มาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อบอกกี่วันที่ผ่านมาครับ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึง ถึงไผครับ ถึงพี่ซีเกม ด้วยการโทรไปหา โทรไปหาพี่ซีเกม ต้องมีอะไรแน่ๆ ที่จะเซอร์ไพรส์มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ พี่ซีเกม ก็ตบปากรับคำ โดยการโพสต์ แบบนี้ครับ รับทราบ ครับบอสน้อย เขาเสียได้ว่าหลายครั้งหลายคราเมื่อลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จะขึ้นโชว์ใหญ่ ที่สำคัญสำคัญครับ ที่งานงานหยังครับ งานที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้ จะเรียกใช้บริการพี่ซีเกม ถ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตกรุงเทพปริมณฑล หรือในวัน ปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาล ในบางครั้งครับ ก็จะเรียกใช้บริการพี่ซีเกม ถือว่าเป็นช่างแต่งหน้าทำผม เรื่องชุด เข้ากันได้ดี ความสวยความงามของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งดูมีชีวิตชีวาดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลดูสดใสร่าเริง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ใช่ว่าช่างแองจี้จะแต่งไม่ดีเด้ แต่ถ้าว่า มันคนละรูปแบบมันคนละสไตล์ ฝีไม้ลายมือ เฮาก็จะได้เห็นถึงความแตกต่าง ผมว่าช่างแต่งหน้า ทำผม หลายๆผู้หลายๆคนมีความปรารถนาครับ อยากจะเข้ามา แต่งหน้าให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลายคนอยากจะเข้ามา เพื่อหยังครับ เมื่อมาแต่งให้อุ๋งอิ๋ง มันจะ เพิ่มหยังครับ เพิ่มมูลค่า ด้วยการ โชว์ฝีมือ ถ้าโชว์ดีออกมาดีครับ อย่างพี่ซีเกมแต่งออกมาดีดูสวยดูงาม พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเชย ชื่นชม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งยังมีงาน ยังมีงานที่สำคัญสำคัญอีกหลายงาน ว่าจะเป็นเดือนนี้ เดือนหน้า โดยเฉพาะเดือนหน้าครับ วันสำคัญของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นวันไหนครับ วันที่สิบสามวันคล้ายวันเกิด จัดที่จังหวัดขอนแก่นตามที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้หู้ได้ทราบ และวันที่สิบห้า คร่าวๆว่าเป็นงานกาล่าดินเนอร์นี่ งานกาล่า เปิดโต ภาพยนตร์ขายอ้อ วันที่สิบสามก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ งานบวงสรวงคายอ้อ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ถือว่าเป็นการยกอ้อ ย่อคู่ และวันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรวมสื่อมวลชนรวมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำคนดังมากมาย ผมว่าอยากจะมางานนี้ครับ โดยโดยเฉพาะสื่อมวลชน ช่องทีวี เพจดังต่างๆ ผมว่ามางานนี้แน่นอน ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่ายี่สิบช่อง ที่สิติดตามข่าวสารเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมที่จะนำเสนอไปสู่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำดังนั้นครับช่างแต่งหน้า มันจึงสำคัญ ติดต่อไว้แต่เนิ่นๆเพื่องานนี้หรือไม่อย่างไร สำหรับหลาน้องหญิงกับช่างแต่งหน้า บอกง่ายๆครับ ฟรีแลนซ์บ่เอาเอิ้นว่าฟรีแลนซ์มาแต่งหน้าให้ ไม่ได้จ้างเป็นประจำ คือตามแต่สะดวกที่จะเรียกใช้บริการ ถ้าเกิดมือได้ว่าง เวลามันแมทกัน ก็โอเคมาเห็นได้ ด้วยผลงานออกมาครับเป็นที่ประจักษ์ตาของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสำหรับช่างผู้นี้ ได้รับคำชื่นชม จากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมากมาย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีหลีครับ ได้เห็นเป็นประจักษ์ตา ด้วยยังครับ ด้วยผลงาน ฝีมือ ในการ จัดแต่ง ให้ลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นเทพธิดา ลำเพลินที่สวยงาม มีอ่า ว่าง่ายๆครับลุคแต่ละลุค ที่มาจัดแต่งให้ลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ถือว่า เปลี่ยนแปลงไปแต่ละรูปแบบ ไม่ซ้ำกัน ถือว่าเป็นช่างที่มากด้วยฝีมือลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ให้ความไว้วางใจ จึง ได้ใช้บริการ ขอบคุณพี่น้องฟังไปครับพี่หมอแคนแฟนหมอลำ ที่มาแย่งมาเบิงช่องไทยสีเกตชาแนล อยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สุคนพ่อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม